Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆ ก็อัดคลิปตอนฝนตกนะเพื่อนๆเนี่ยฝนตกด้วยนะคะ อ่ะมาค่ะ พี่ศรีรัตน์จะพาเพื่อนๆเนาะมาดู นี่บอระเพ็ดนะเพื่อนๆนี่บอระเพ็ด อืม พี่ศรีรัตน์ก็ เอ่อได้มาเพราะว่า อ่าพี่สมเนาะพี่สม เอ่อสมเกษตร ยุคใหม่เนาะ พอดีพี่ศิรัตน์ก็สั่ง เอ่อพวก ผัก นะปลาร้าเนาะ สั่งจากพี่เขา นะ พี่เขาก็หา เอ่อพวกหน่อมงหน่อไม้อะไรเงี้ยนะ เป็นพวกของป่าอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆพี่ศิรัตน์ก็เลย <coughs> สั่ง ผักหวานเนาะที่พี่เขาก็ปลูกผักหวานขายด้วยนะเพื่อนๆเนาะ ใคร อยากจะกินของ บ้านๆผักบ้านๆเนาะปลอดสารเคมี นะเพื่อนๆก็สั่งพี่เขาได้นะคะ นะ สมเกษตรยุคใหม่น่ะนะคะ พี่ก็เลยให้พี่สมเนาะ หาบอระเพ็ดมาให้พี่ศิรัตน์หน่อย เพราะว่าพี่ศิรัตน์ก็จะเอาบอระเพ็ดนี่มาทำพวกน้ำหมักเนาะ ไล่แมลง นะก็อยากได้เนาะ ก็อยากจะปลูกไว้เหมือนกันนะเพื่อนเนาะแต่ว่าโอ้ยมันที่เรามัน ไม่กว้างนะ บอระเพ็ดมันก็เป็น เอ่อพืช ไม้เลื้อยเนาะ ต้องเลื้อยขึ้นตามต้นมงต้นไม้อย่างงี้นะมันถึงจะดีนะเพื่อนๆไอ้ที่เรามันก็แคบนะเพื่อนนะแต่ก็จะปลูกไว้สักนิดหน่อยเนาะเพราะว่า เราก็คอยตัดเอานะพอตัดแล้วก็เอาลงมาทำพวก น้ำหมักพืชขมได้นะเอาไว้ลดนะ ไล่พวก แมลงดีนะเพื่อน บอระเพ็ดก็เป็นสมุนไพร เอ่อ อายุวัฒนะนะคะเพื่อนๆนะ เป็นยาเป็นยาสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะ นะคะ กินแก้ร้อนใน นะกินแก้ร้อนในแก้ ไข้ นะ เจ็บคอแก้ไอ นะเพื่อนๆนะ เขาก็ไปทำพวก เอ่อ ยาเนาะ สูตรยาสมุนไพร ไปดองน้ำผึ้งนะ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็จะ เอ่อ เอาไปไว้ดองน้ำผึ้งส่วนหนึ่งเนาะ เอาไว้ให้ เอ่อ น้องให้แม่กินเนาะ เราก็กินด้วยแหละ นะ ดองน้ำผึ้งไว้กิน นะ บำรุงสุขภาพนะฮะ อ่า แต่ว่าสูตร บอระเพ็ดดองน้ำผึ้งเนี่ยนะ สำหรับ อ่า ท่านผู้ชายเนาะ ท่านผู้ชาย <laughs> ตำรายาเขาบอกว่าถ้าดองน้ำผึ้งนะ บอระเพ็ดเนี่ย กิน นะ ก็จะปึงปังดีนะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน อ่า เป็นสูตรบำรุงร่างกายอยู่แล้วเนาะ อืม ก็ ที่พี่ศิระจะแนะนำนะเพื่อนๆนี่ ถ้าใครมีอาการร้อนในแสบคอไอมีเสมหะนะเพื่อนๆเนี่ยเอา เอาแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องเอาเยอะนะ แค่นี้ก็พอนะ นี่ กัดให้แตกเนาะ เราอมไว้นี่ นะ บอระเพ็ดเนี่ย ขมสุดๆนะเพื่อนๆ ไม่มีตรงไหนมันไม่ขมหรอก ขมหมด ยอดอ่อนยอดแก่ กิ่งอ่อนกิ่งแก่ขมหมดนะฮะ ขมเหมือนกันหมดนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย อ่า แต่ ถ้าไอระคายคออะไรเงี้ย หายจริงๆนะเพื่อนๆนะ พี่ศิรัตน์ลองมาแล้วนะฮะ เนี่ย หนึ่งข้ออย่างนี้แหละ เนี่ย ข้อเล็กเงี้ย กัดเลย เนี่ย ข้อน้อยๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนี่ย กัดเลย เนี่ย กัดให้แตกแล้วอมไว้ หาย แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีเคล็ดลับนะเพื่อนๆ ถ้าคนที่ เอ่อ ไม่อยากให้มันขมมากนะ ให้เอามะเขือพวงนะหนึ่งลูก มะเขือพวงนะหนึ่งลูกนะ กับบอระเพ็ดเนี่ย หนึ่งชิ้นอย่างเงี้ย กัดไปพร้อมๆกัน นะคะ มันจะลด เอ่อ ความขมลงนะเพื่อนๆ นะ ลองดูนะคะ ลองดู นะ แต่ถ้าทนได้นะเพื่อนๆเนี่ย ก็หนึ่งข้อเนี่ยกัดไปเลยนะ หาย ร้อนในอย่างเงี้ยนะ ร้อนๆอย่างเงี้ย ร้อนในแสบคอ ระคายคอนะ โอ้ย สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดเพื่อนๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกเนาะ นะ ตัดออกมาเนี่ย หนึ่งชิ้นเล็กๆนี้แหละ กัดเลย อมไป แต่ถ้า เอาไปดองน้ำผึ้งนะคะ ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะเพื่อนๆนะ ดองน้ำผึ้งอ่ะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนเนาะ อืม ถึงจะเอามากินได้ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะทำอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะลงคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อใครอยากทำไว้นะคะ เอาไว้กิน สูตรยาดีนะ สูตรยาโบราณโบราณเนาะ กินแก้เบาวงเบาหวานความดันได้หมดนะเพื่อน นะ แต่อันนี้ที่พี่ศิรัตน์เอามาซอยซอยไว้นี่ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์จะเอาไป เอ่อ ทำ น้ำหมักพืชขมเนาะ นะ สูตรที่จะทำน้ำหมักพืชขมนะเพื่อนๆนะ บอระเพ็ดเนี่ยให้ ท่านหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ย ถ้ามีเยอะๆนะ ก็ใช้ประมาณสามกิโลก็ได้ นะ สามกิโล หมักกับน้ำตาลทรายแดงนะฮะ ใช้ใช้อย่างเดียวเนี่ย บอระเพ็ดอย่างเดียวก็ได้ นะ หรือพืชขมหลายๆอย่างนะ รวมๆกัน ขี้เหล็กสะเดาอะไรก็ว่าไปนะ รวมกันให้ได้สักสามกิโลนะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล นะ แล้วก็น้ำ นะ ประมาณสักยี่สิบลิตรก็ได้นะคะ ใส่ลงไป หมักทิ้งไว้นะ อย่างน้อยก็ประมาณสักหนึ่งเดือนนะ พอเชื้อเริ่มเดินก็เอามาใช้ฉีดพ่นนะ พืชผัก นะ ขับไล่แมลง นะ เนี่ยเป็นสูตรขับไล่แมลงนะคะเพื่อนๆ แต่ของพี่ศรีรัตน์เนี่ย พี่ศรีรัตน์จะไปทำ เอ่อ ขยายอีกทีนึง เพราะว่าพี่ศรีรัตน์มีแล้วนะคะ มี น้ำหมักพืชขมอยู่แล้วนะ พี่ศรีรัตน์จะไปทำเป็นสูตรขยาย นะ เดี๋ยวพี่ศรีรัตน์จะลงมาให้ดูนะ แต่วันนี้มาคุยเรื่องสรรพคุณก่อนนะ สรรพคุณของ เอ่อ ขี้เหล็กนะ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ บอระเพ็ด โอ้ย ฝนจะตกนะคะเพื่อนๆเนี่ย มาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เบา เดี๋ยวก็แรงอยู่นี่แหละ เสียงก็จะน่ารำคาญนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพี่ศรีรัตน์อัดคลิปหน้าบ้านนะคะเนี่ย ฝนก็ โดนละอองฝนนิดหน่อยนะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะรีบทำให้เสร็จเนาะ ก็ มาคุยเรื่องสรรพคุณนะ ประโยชน์ของ เอ่อ บอระเพ็ดให้ฟังเนาะ เนี่ย เดี๋ยวอันเนี้ยหั่นแบบนี้นะเพื่อนๆ อันนี้จะไปทำปุ๋ย แต่อันนี้จะไปชำนะ เนี่ย อันนี้เอามาชำ เดี๋ยวพี่ศิระจะไปเสียบเลยนะ ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ เราไปชำลงดินไง นะ สำหรับการปักชำ อ่ะ ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนาะ พี่ศิระจะมาสั้นๆ ฝนตกนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ